ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมและขอบคุณมากๆที่ไว้ใจพวกเราที่นำสิ่งอร่อยๆนี้มามอบให้กับท่าน
ครับ
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าอยากจะอร่อยกันทั้งปีนะครับคุณผู้ชม
อ่าใช่ใช่ใช่
อยู่ที่เดอะคริสตัลพาร์คเอกมัยรามอินทรานะครับ
ครับ
บอกได้เลยว่า สามร้อยหกสิบห้า วัน บนพื้นที่เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร
ครับ
ครับ
นะครับกว่า หกสิบ ร้านค้านะครับคุณผู้ชม สามารถนั่งกินที่นั่นได้ สองร้อย กว่าที่นั่ง แล้วก็รถร้านนี่ขับจอดได้สะดวก
โอ้
สี่ร้อย กว่าคันอ่ะ
ครับครัวคุณต๋อยเพลสครับท่านอย่าพลาดนะฮะเปิดตั้งแต่
ครับ
สิบโมงเช้าจนถึงสอง
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง ของอร่อยอยู่ที่นั่นจริงๆฮะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเมนูเนี่ยปรับใหม่หมดเลย
ปรับเมนู
ใช่
ปรับปรับอีกฮะปรับเพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไปเด็ดๆดีๆและที่สำคัญที่สุดมันสดๆมันอร่อย
อีก เพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีก โอ้
ครับ
นะครับวันนี้ก็มีของอร่อยอีกอย่าลืมนะฮะเราทำครัวคุณต๋อยยกทัพนี่เดี๋ยวนี้ทั่วประเทศไทยแล้วตั้งแต่เหนือจดใต้เลย
ใช่
ครับ
เราทำกันไปทั่วๆแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะไปในที่ต่างๆมากมายมากมายมากขึ้นพอมากขึ้นอย่างเราไปคราวที่แล้วเราไปหาดใหญ่
ใช่ครับ
ครับ
หาดใหญ่เราก็ต้องเจาะเลยของหาสงขลาหน่อยว่าสงขลาทีเด็ดอยู่ตรงไหนจนเราเจอ
ใช่
อ่า
เมนูเนี้ย
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดท่านไปสงขลาแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่า
ถือว่าผิด
ถือว่า
ผิด
ร้านเกียรติฟั่งจังหวัดสงขลาครับร้านอยู่ที่ถนนนางงามนะครับติดติดกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหาง่ายครับปักหมุดแล้วตามมาอร่อยกันได้เลยข้าวสตูเกียรติฟั่งเนี่ยเกิดจากการผสมผสานวัฒนธรรมด้านอาหารนะครับจากสี่ชนชาติด้วยกันทั้งอังกฤษอินโดนีเซียจีนและไทยครับรุ่นแรกเนี่ยคือโกลักเขาเป็นต้นตำรับนะครับเขาเคยเป็นพ่อครัวบนเรือฝรั่งครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ส่งต่อให้รุ่นที่สองก็คือโกยาวครับซึ่งได้ปรับสูตรนะครับโดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นเพื่อให้ถูกปากมากยิ่งขึ้นคนในพื้นที่ก็ถูกปากมากยิ่งขึ้นถึงตอนนี้นะครับร้านนี้ก็เปิดมากว่าแปดสิบปีแล้วครับปัจจุบันลูกๆในรุ่นที่สามก็คือเจ๊หลานและเจ๊เจินเนี่ยก็สืบทอดสูตรนี้ไว้อย่างต่อเนื่องและลงตัวครับถ้าไม่กินข้าวสตูร้านนี้นะครับถือว่าผิดจริงๆเลยนะครับเพราะว่าเมนูข้าวสตูเกียรติฟั่งเนี่ยได้รับการคัดเลือกจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมให้เป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยนะครับเคล็ดลับครับเขาจะพิถีพิถันในการคัดเลือกวัตถุดิบนะครับทั้งยังมีหมูไก่เครื่องในที่นุ่มๆปรุงด้วยกรรมวิธีแบบดั้งเดิมนะครับผสมผสานน้ำซุปกระดูกหมูเครื่องเทศกะทิและก็เครื่องปรุงเนี่ยเคี่ยวจนได้รสสัมผัสแล้วก็กลิ่นที่หอมละมุนฮะพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดทำให้รสเนี่ย perfect ในทุกๆคำเลยครับส่วนทีเด็ดร้านนี้ห้ามพลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือซาลาเปาครับเป็นซาลาเปาลูกโตๆเต็มจานเลยนะลูกเท่าจานเลยก็ยังคงนึ่งในซึ้งไม้ไผ่แบบโบราณดั้งเดิมรับรองว่าฟินแบบแน่ น่นๆทั้งไส้หมูไส้ถั่วดำแล้วก็สังขยาครับร้านเกียรติฟั่งนะครับถนนนางงามจังหวัดสงขลาติดกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมงวันนี้อยู่เต็มโต๊ะในรายการเลยครับ
นี่ฮะ
นี่เลยนะครับและที่สำคัญที่สุดเหมือนที่คุณอ้อเพิ่งบอกไปนะเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมเป็นอะไรที่ใช้วัฒนธรรมร่วมกันหมดตั้งแต่อินโดนีเซียไทยฝรั่งจีนครบถ้วนหมด
จีน
ใช่ครับ
อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ที่พี่อ๊อบอกว่าซาลาเปาลูกใหญ่อ่ะ
มันมัน
อ่า
นะฮะ ใหญ่จริงคุณผู้ชม ใหญ่นี่นี่นี่ดูมือผม
อืม
ใหญ่มากอ่ะ
เอาเอามาเลยดิครับจะไปให้มันให้มันใหญ่อยู่ในนั้นทำไมล่ะครับ
มันร้อนอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่มีเรื่องร้อนผมบอกคุณหลายทีแล้วครับ
โอ้โห
นี่ฮะดูลูกเลยฮะขนาดนี้
อันนี้คือตัวซาลาเปาแล้วอันนี้คือสตูของข้าวสตู
นี่ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เขาเขาไปหยิบเขาดัดดัดจริตไปหยิบสเปาก่อนเนี่ยนี่ดูนะนี่ผมแหวกให้ดูเลยว่า
โอ้โหดูไส้ดิ
ข้างในมันเป็นไส้อย่างนี้เลยนะฮะมันไม่ใช่แบบ
โอ้โห
มันไม่ใช่แบบชนิดที่แบบว่าเฮ้ยข้างใน
หมดไปได้อาคนเดียวหมดหนูว่าคนเดียวไม่หมดนะ
ไม่ หมดก็คือไม่ต้องกินอะไรอีกแล้วในโลกนี้นะฮะ มันเป็นความอร่อยอ่ะลองซะหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าพูดแล้วไม่กิน
อันนี้อันนี้เป็นซาลาเปาลูกใหญ่ๆของร้านเกียรติฟั่งถนนนางงามจังหวัดสงขลาย้ำนะครับอยู่ติดกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองถ้าคุณไปสงขลานะไปร้านนี้ครับ
เอานี้พูดคำนี้นะไม่กินถือว่าผิดจริงครับ คุณกินซาลาเปาเขาเลยครับ
อันนี้
อื้อหือ
มันมันแปดสิบปีท่านผู้ชม
เยอะ
นะเวลาที่ถามว่าสงขลามีอะไรเด่นอันนึงตอนนี้ตอบได้อย่างเต็มใจเลยเมื่อคนมาถามผม
โอ้โห
ไปเกียรติฟั่ง
ใช่
อ่าอีกอย่างผมจะพูดต่อ
มา
นี่เรื่องซาลาเปาแล้วนะผมจะพูดเรื่องเรื่องข้าวนี้ต่อ
ฮะ ข้าวกับสตู
ท่านผู้ชมครับ ลองนึกและถามตัวเองแล้วช่วยบอกผมหน่อยว่าหมูก็มีไก่ก็มีเครื่องในก็มี
ใช่
มีใครทำ
เออไม่มีนะ
ไม่มี
คือจะไก่ก็ไก่จะหมูก็หมูใช่
ไก่ก็ไก่หมูก็หมูนี่ไก่หมูเครื่องในและอยู่อย่างนี้เลือดก็มี นี่เห็นไหมฮะ
โอ้โห
แล้วขอโทษนะครับ ตับไตไส้พุงนี่ก็มีและที่สำคัญที่สุดน้ำจิ้มครับ นี่ครับตึ๊บใส่ลงนี้ไปนี้นะฮะ
อ่า
แล้วก็น้ำจิ้มนี่ครับที่เขาบอกของเขาเนี่ยนะเนี่ยฮะ
ใช่ฮะ
เป็นทีเด็ดของเขา
มันมีสามอย่างเขาบอกนี่คือทีเด็ดของเขาเลย ผมจะทานให้ท่านผู้ชมดูอันนี้ไม่ได้เพื่อตัวเองเลยนะคุณอ๋อ
ฮะ
ใช่พวกคุณผู้ชม
เพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะ
อันนี้อาทุ่มเทมากเลยครับ
ใช่
โหเต็มช้อนเลยครับ
อือหือ
โอ้โห นี่คือข้าวสตูนะครับผู้ชมครับจำนะครับร้านเกียรติฟั่งถนนนางงามจังหวัดสงขลานะครับถ้าคุณไปสงขลาคุณไปร้านเกียรติฟั่งเลยแต่ถ้าคุณมากรุงเทพแล้วคุณอยู่กรุงเทพนะ
ผู้ชม
คุณไปที่ครัวคุณต๋อยเพลสเลยครับเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะครับ
ใช่
เรามีหกสิบกว่าร้านอยู่ในนั้นนะครับพื้นที่กว้างขวางเลยรองรับได้สองร้อยกว่าที่นั่งครับ
ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดครับอีกครั้งเกียรติฟั่งถนนนางงามสงขลาไม่มีคำว่าผิดพลาดใดๆทั้งสิ้น
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ สามชั้นตุ๋นราดซอสมัสมั่นครับ
อันนี้ใช่เลย
ใช่โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวจริง
ใช่
เราจะได้กินสองเมนูอยู่ในอันเดียวกัน
มันแตกต่างจากที่คิดอย่างบ้าเลือด
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ครัวคุณต๋อย